เดี๋ยวเปิดทางให้ผมนะเปิดทางให้ผมนะ นี่ครับ ปลานะครับนี่เต็มถังอีกแล้วครับนี่ รุ่นยอดเต็มถุงอีกแล้ว
โอ้ย มาตรงนี้ก่อนครับอันนี้
โอ้ข้างนี้ฝั่งนี้ก็หลายครับคุณพูดนะ เฮ้ยนั่นตัวใหญ่
เพื่อนอีก
เอา สังหาร ยอด โอ้ ขามหัวครับ คุณครับเห็นไหมครับคุณ เต็มเลยครับคุณ
ไปแล้วสองดอกแล้วเจอต่อ
นี่เอาใกล้ๆนี่เผาขนเลยนี่ เอา
เมียย่ำ
โอ้ยมันครับนาจักมาแล้วครับนาจักมาแล้ว
โอ้ยตรงนี้นะยี่มา
เอาไหมคุณ คุณอ่ะ ครับเรียบร้อยครับ ครับมือปืนครับนี่มัน อยู่ ตรงขามเมกานะครับบึงที่อยู่ตรงขามเมกานะครับมันอยู่ ทางเลียบมอเตอร์เวย์ออกมาบางนะที่ออกไปประเวศนะครับประเวศลาดกระบัง โอ้ยยอดยอดยอด พูดไหม โอ้ซึ่งเสียกเลยซึ่ง สองเลยถือซึ่งสองเลยเสียกเส้นนี้ เอายังมามานี่
ฮะ
บอกหน่อยบอกไง
โอ้ยบอกประจำตำแหน่งไม่ได้ถึงไม่ได้
เอ้ย
ไอ้วันนี้ได้เบอร์ปืนฟรีด้วยกระบอกนึงอ่ะถูกเบอร์
เอ้ย
ถึงเบอร์ปืนบอลแม็กมาเนี่ยกระบอกนึง แมวอ่ะ เดี๋ยวมายิง เดี๋ยวไม่ได้ตัว
โอ้เต็มถังกัน
พอแล้วมา
ยางล้ออยู่วันนี้
จะยิงโดนหรือเปล่าเนี่ย เอามาเป็นต้นแบบหน่อย จะยิงโดนไหมเนี่ย
พูดนะครับกองยุ่งกุ้มครับฝุ่นตานะ
เสาไว้มันนะ
นะ
ครับมึงครับ
ครับ เป็นจังไหนเป็นจังไหน
ปลานอกครับปลานอกน้ำเย็นครับอากาศเย็น อากาศจะเปลี่ยนครับปลานอกน้ำครับบ่แม่นน้ำเสียนะครับ ปลานอกน้ำเย็น
อากาศไม่เย็น
อากาศมันเย็นนะครับทั้งใต้น้ำ
ตัวใหญ่เลยครับ
โอ้เหมือนเต่าเขามาเหมือนเต่าเขาไปไม่ได้บัก ใส่ ยังไงโอ้ไปแล้ว <laughs> ใจขิงยิ่งตัวไหน <laughs> ลายตาลายตา
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ใส่สวยอยู่
เริ่มพอนครับ
อ่ะ
ผม
เอ้ย <laughs> ไปใส่
ดีได้เก่าเก้าร่อนโตไป
อาศัยไฟมือยิ่งเนาะ
โอ้ยมาบอกแล้ว
<laughs> ส่องใส่มันก็ลงหลดดิปั๊บไปกันดิ
ป่ามันน้ำมันเย็นอยู่บ่ได้
แตกหัวหน้าตัวนี้
โอ้ยแม็กยิ่งเหมือนเลย
ฮะเจอกูดิ
แม็กยิ่งเหมือนแล้วมั้งเถอะ
ดูมึงองศาหด มึงองศาหด พ้นครับอีก เออละ โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่านี่ โอ้บ่ถึก โอ้ใหญ่เถอะว่าตัวนั้นไหม โอ้ถึกอยู่เว้ยว่าบ่ถึกนะ โอ้นี่ครับใส่สวยครับ เดี๋ยว ต้องมานิ่งๆนิ่งๆอย่าขยับเลย กลางหัว โอ้บ่ถึก โดนตัวนี้โดน โอ้ไปแล้ว